สวัสดีครับป๋องแป้งสมุนไพรครับมื้อนี้พาเข้าป่าครับกับคุณหมออีกแล้ว เพิ่นพามาขุดพญารากหอมครับ
หรือว่าตำยานตัวเมียเด้อพี่น้อง
ใบ ตำยานตัวเมียนะครับเนาะ
ตัวนี้หายากเด้อ
แม่นบอกครับ
หายากแล้วก็รา
ยากอีหลีครับนี่ คุณอะ
หายากแล้วก็ราคาแพงนำ
ดีครับ
มาลักบ่คือมาหยังนี่
ป้าหัวหน้าครับ ขอเพิ่นแล้วครับ ขอเพิ่นแล้วครับ
<laughs> ขอไปแล้วนะ
ครับผม
เบิ่งดู พี่เราอยู่กับพี่ติ๊กนี่
หอมชื่นใจครับ หอมพญาหลังหอม
เออ
เอาใบมาเบิ่งดู
ใบละลายด้วยจ้ะเอามา
นี่นี่ใบลายๆแบบนี้เด้อ
จ้ะ พญาพญาหลังหอมหรือว่าตำยันตัวเมียจ้ะ
แม่นบอก สำคุณในพิติ๊กมีอย่างแน่
บำรุงกำลังบำรุงร่างกาย
บำ บำรุงกำหนัดด้วย
บำรุงกำหนัดค่ะที่สุดของ การบำรุง กำหนัดนะครับพี่น้องนี่เลิศเลย
เอาไปดองเหล้าก็ได้ไปทำยาลูกกลอนก็ได้หรือว่าไปต้มก็ได้นะแล้วก็ ไผสิเอาไปเป็นแป้งสำหรับพอกหน้าก็ได้เด้อพี่น้องไปผสมเป็นเครื่องสำอางได้ตัวนี้ลดสิวลดฝ้าทำให้หน้าขาวด้วยอันนี้สิขุดลองไปเฮ็ดเครื่องสำอางเบิ่งเด้อ เห็นมากับพี่ป๋องแป้งถ้าใครอยากได้สมุนไพรสั่งได้เด้อป๋องแป้งสมุนไพร รับขุดโดยเฉพาะเลย เอาไปปลูกทั้งสมุนไพรแน่แล้วก็หวานมงคลเนาะพี่ป๋องแป้งเนาะ
ครับ สั่งมาได้เลยครับว่างตลอดครับ
ค่าค่าขอนคือตัวนี้หลังยังไง
อันไหนหญิง
ยกขอนออก
ฮะ
<laughs>
ให้ยกขอเลยบ่ กล้ามขึ้นแล้วเนาะ เอาเขามีถุงยาง
เอาอย่าง <laughs> เอาขาดซ้ำ
เอาขาดซ้ำถุงยางดึงขาด ยาวอยู่ดิอุ้ยเสียดาย
คุณพี่ลองดมเบิ่ง กลิ่นมันหอมอยู่ดิหอมมันเหมือนเหมือนน้ำอบ
อืม เออ
กลิ่นหอมมาก
เออหอมอีหลีหอมอีหลีหอมอีหลี
เอาไปดองเหล้าก็หอมเออมันมีต้นหนึ่งอยู่ข้างๆกันเห็นเนาะ
แม่นบ่ แป๊บนึงแป๊บนึงคุณแป๊บนึงคุณหมอได้คุณให้เลย
เออ อันนี้เขาจะเอาไปชำเด้อ
แม่นบ่ครับนี่ครับนี่ครับ หอมอีหลีครับหอม
สังเกตเบื้องใบใบจะคือเครือตดหมาแต่ลักษณะใบมันสีลาย
นี่ครับ แต่มีลายๆเนาะ
เนี่ย
ลายเส้นใบเพิ่นสีชัดครับ
จะเป็นลายขาวๆแบบนี้เด้อ
เครือต้นมาสีใบเขียวๆเนาะ อันนี้เขาเรียกว่า
ช่วงนี้ขุดยากนะเพราะว่ามันหนาแรง
หน้าฝนครับแต่แห้งอีหลีฝนยังบ่ตกอยู่ครับ
มาเอาใส่ถุงไว้พี่
ใช่แล้วคุณหมอ
ทายาวๆไปเลย
มาดามติ๊กอยู่ข้างในผุนครับมาดาม ติ๊กเด้อจ้าติ๊ก
ผู้ใดกล้ามใหญ่มาแบกเสาออกให้แน่จ้ะ
ฮะ
<laughs>
ของแป้งกล้ามใหญ่มาแบกเสาออกเสาออกให้แน่จ้ะ
แมนบอ ปีหน้าจะขึ้นที่ฟนี่อยู่ได้นี่
เออ <laughs>
ใครค้ำไปอีก
ขายขามไปน้ำขายสมุนไพรไปน้ำ อ๋อสองต้นตัวนะ
แม่ครับ สามต้นต้นนี้อุ้ยสองต้นเออสาม
มาเด้อ ใครอยากได้ไปปลูกก็สั่งได้เด้อเอาไปปลูกก็ได้เพราะว่าเฮ็ดยานี่คือสิบ่พอ เพราะว่ามันหายาก
ผู้ใดมากินเหล้าเลิศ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 ครับดองเหล้าขาว
สุดยอดทางการบำรุงนะครับยาเนี่ย
ไปไปเบิ่งสาวติ๊กก่อนบัดนี้ ให้พี่ป๋องแป้งขุดท่า สาวติ๊กบ่คือขุดในขอนบัดนี้
ค่าห่างไม่จ้า สาวป๋องแป้งมันยกในจ่าผู้กามใหญ่จ้า
เอาจังสันได้บ่
สุดยอดของการบำรุงกำลังบำรุงร่างกายครับพี่น้องครับ
เบิ่งลักษณะใบเด้อพี่น้องใบลาย
ตำยันตัวเมีย
ใบลายๆแบบนี้ล่ะ
ครับรากหอมครับ
ผู้ชายไถนาไปนำร้องเพลงไปนำ
เออบรรยากาศดีดี
มาเบิ่งพี่ป๋องแป้งต่อเด้อ โอ้ โอ้ ขุดยากนิดนึงเด้อพี่น้อง
เกือบถึงบ่
ดินแก่นขนาด อันนี้เขาฮ้องว่าดินหยัง
ดินโพน
ดินโพนเนาะ สุดยอดของความแก่นนั่นเนาะ
โคนหินแห่
เออ ฮะนี่หินแห่
โคนหินแห่พร้อมจ้ะ
ผสมหินพร้อมแห่บ่บ่
จ้ะทั้งโคนทั้งหินแห่จ้ะ
การเพิ่นน้อยๆ ยันแต่สับหากเพิ่น
โอ้โฮ พี่อ้อมอ้ายมดดำบ่มานำบ่วะ
ผู้ใด
<laughs> แกล้งอีกแล้ว
ไอ้มดดำใส่
ไอ้มดดำมันเป็นเกมอยู่จ้า
ไอ้มดดำ
ไอ้มดดำค่าเกมอยู่
<laughs> แกงหนึ่ง
ครับ
โอเคนะครับนะครับนี่นี่ครับพญารากหอมครับขุดตั้งโดนครับได้สามสี่ต้นครับขุดยากให้ นี่ครับน้ำหัวไหลไปหน้านะครับเนาะ
ก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้พี่ป๋องแป้งสมุนไพรนะครับพี่น้อง แล้วก็ถ้าใครอยากได้สมุนไพรตัวใดหรือว่าว่านมงคลต้นไม้ตัวใดสามารถสั่งได้ครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนกำลังตก เราหาให้ได้ทุกตัวครับ แล้วก็ บ่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยครับ เพราะว่าเรา เป็นที่ปรึกษาให้พี่ป๋องแป้งนำเนาะ ไม้ออมสินเป็นที่ปรึกษาให้นำ ก็มื้อนี้ต้องขอลาไปส่ำนี้เด้อครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ